สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันครับเป็นเนื้อหาจากวิดีโอ YouTube วิดีโอหนึ่ง เขาพูดถึง 5 ลักษณะนิสัยที่ เขาบอกว่ามันเป็นข้อแตกต่างระหว่างคนที่ถูกมองว่าฉลาด กับคนที่ไม่ฉลาดเท่าไหร่
อืม ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจนะคะ เพราะว่าในวิดีโอเนี่ยเขาไม่ได้แค่พูดขึ้นมาลอยๆนะคะ แต่มีการอ้างอิงถึงผลการศึกษาด้วย ก็น่าสนใจว่าข้อมูลเบื้องหลังเป็นยังไง แล้ว 5 นิสัยที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ใช่ครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่ามีประเด็นไหนน่าสนใจบ้าง ข้อแรกเลยที่วิดีโอเขาพูดถึงคือเรื่องการโยนความผิดให้คนอื่น สังเกตไหมครับว่าแบบพอมีอะไรผิดพลาดปุ๊บ บางคนจะรีบชี้ไปที่คนอื่นก่อนเลย
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เห็นบ่อย ในวิดีโอเขาก็เชื่อมโยงเรื่องนี้นะคะ กับงานวิจัยด้านประสาทวิทยาเลย ของเจสัน เอส มอเซอร์จากมหาวิทยาลัยมิชิแกน เขาพบว่าเวลาคนเราทำอะไรผิดพลาดเนี่ย สมองของคนที่วิดีโอเรียกว่าคนฉลาด จะมีปฏิกิริยาต่างออกไปนิดหน่อยค่ะ
ต่างออกไปยังไงเหรอครับ
คือเหมือนจะมองว่า โอเค ผิดพลาดแล้ว เรียนรู้อะไรจากตรงนี้ได้บ้าง แทนที่จะแบบรีบหาคนผิดหรือโทษอย่างอื่นไปเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมองเป็นโอกาสเรียนรู้ไม่ใช่เรื่องที่ต้องปัดความรับผิดชอบ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วข้อ2ล่ะครับ ที่ว่าคิดว่าตัวเองถูกเสมอ อันนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันนะ
อื
ประเภทที่แบบเถียงเก่งมาก
ม
เถียงเอาชนะ ไม่ค่อยฟังความเห็นต่างเลย
ใช่ค่ะ ในวิดีโอเขาก็อ้างถึงนักจิตวิทยาเดวิดดันนิงค่ะ ที่ชี้ว่าคนที่มีแนวโน้มเปิดรับความคิด หรือคนที่ถูกมองว่าฉลาดนะคะ มักจะใช้เวลาฟังก่อน พิจารณาข้อมูลให้รอบด้านแล้วค่อยตัดสินใจ หรือแสดงความคิดเห็นออกมา
อ๋อ คือไม่ได้เน้นว่าฉันต้องถูกต้องชนะ แต่เน้นทำความเข้าใจภาพรวมก่อน
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันก็จะตรงข้ามกับนิสัยที่ว่าฉันถูกเสมอเลย
ฟังดูก็สมเหตุสมผลนะครับ การยอมรับว่าเราอาจจะผิดได้นี่ก็สำคัญเนอะ
จริงค่ะ
ไปต่อกันที่ข้อ 3 เลยครับ ใช้ความโมโห ความก้าวร้าว กลบเกลื่อน เวลาคุมสถานการณ์ไม่ได้ อันนี้เหมือนเป็นกลไกป้องกันตัวหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะมองแบบนั้นได้นะคะ คือวิดีโอเขาอ้างอิงงานวิจัยชิ้นหนึ่งจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนเหมือนกัน แต่งานวิจัยนี้น่าสนใจมาก เพราะเขาศึกษาความเชื่อมโยงเรื่องนี้ระหว่างพฤติกรรมก้าวร้าวกับระดับ IQ แล้วศึกษานานมากนะคะ ตั้ง 22 ปีนะ
โห 22 ปีเลยเหรอครับ นานจัง
ใช่ค่ะ แล้วผลก็คือเขาพบว่าคนที่มีระดับ IQ ต่ำกว่า มีแนวโน้มที่จะแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวออกมามากกว่า อาจจะเพราะว่ามันเป็นวิธีรับมือกับความรู้สึกแย่ๆ หรือความคับข้องใจที่มันง่ายที่สุดในตอนนั้นนะคะ
อ๋อ พอคุมไม่ได้ก็แสดงอำนาจหรือความก้าวร้าวออกมาแทน
ประมาณนั้นค่ะ ตามที่วิดีโอเขาอธิบายนะคะ
เข้าใจแล้วครับ ต่อมาข้อ 4 ไม่สนใจความต้องการหรือความรู้สึกของคนอื่น อันนี้ฟังดูออกจะใจร้ายนิดๆนะครับ
ใช่ค่ะ ฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วิดีโอเขาอธิบายว่าคนที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะนึกภาพตามไม่ค่อยออกว่าคนอื่นจะคิดหรือรู้สึกต่างจากตัวเองได้ยังไง
อืมอืม
คือเรื่องความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy อาจจะมีน้อยกว่านะคะ ซึ่งเขาก็อ้างอิงผลการศึกษาของ Russell Green จากมหาวิทยาลัยเท็กซัส ที่ศึกษาในกลุ่มตัวอย่างชาวอเมริกันเยอะเหมือนกัน แล้วก็พบว่าคนที่มี IQ สูงกว่า มีแนวโน้มจะเข้าใจแล้วก็แคร์ความรู้สึกคนอื่นได้ดีกว่า
แปลว่าความสามารถในการเข้าใจมุมมองคนอื่น หรือ empathy นี่อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องความสามารถทางปัญญา ตามที่วิดีโอนี้เขาตีความ
ใช่ค่ะ มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่ตามข้อมูลที่เขานำเสนอนะคะ
ครับผมมาถึงข้อสุดท้ายแล้วข้อ 5 คิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น อันนี้ก็แบบ ชอบตัดสินคนอื่น วิจารณ์คนนั้นคนนี้ไปเรื่อย
ค่ะ อันนี้วิดีโอเขาเชื่อมโยงไปถึงงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยบร็อกในแคนาดา ที่เขาพบว่าคนที่มีระดับ IQ ต่ำกว่า อาจจะมีแนวโน้มที่จะมีอคติหรือ prejudice ได้ง่ายกว่า
อคติแบบไหนครับ
ก็เช่น อคติต่อกลุ่มคนที่แตกต่างจากตัวเอง อย่างเรื่องเชื้อชาติหรือเรื่องเพศนะคะ แล้วก็อาจจะชอบตัดสินคนอื่นในแง่ลบ ชอบการลงโทษที่รุนแรง คือเหมือนเป็นการยกตัวเองให้ดูสูงขึ้น โดยการกดคนอื่นลง
อ๋อ เข้าใจภาพเลยครับ พอฟังครบ 5 ข้อแล้ว ทั้งหมดนี้ 1. โทษคนอื่น 2. คิดว่าตัวเองถูกเสมอ 3. ใช้ความก้าวร้าวกลบเกลื่อน 4. ไม่ค่อยแคร์คนอื่น แล้วก็ 5. คิดว่าตัวเองเหนือกว่า มันก็พอจะทำให้เห็นภาพรวมของชุดพฤติกรรมที่วิดีโอนี้พยายามจะชี้ให้เห็นนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นชุดพฤติกรรมที่เขานำเสนอขึ้นมา โดยมีการอ้างอิงงานวิจัยต่างๆ มาประกอบ เพื่อเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องความฉลาดตามนิยามของเขานะคะ ซึ่งก็น่าสนใจดีนะคะ แต่ก็อาจจะต้องฟังหูไว้หูนิดนึงว่า นี่เป็นมุมมองหนึ่ง ไม่ใช่ข้อสรุปตายตัวว่าใครฉลาดหรือไม่ฉลาดจริง
จริงด้วยครับ อันนี้สำคัญเลย คือมันเป็นแค่ข้อมูลจากแหล่งหนึ่งเนาะ
ๆ ค่ะ
แต่ก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับว่าการที่เราพอจะสังเกตเห็นลักษณะนิสัยเหล่านี้ ไม่ว่าจะในคนรอบตัว หรืออาจจะสะท้อนเห็นในตัวเองบ้างเนี่ย มันจะช่วยให้เราเข้าใจปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันมากขึ้น หรือว่าช่วยให้เราปรับปรุงตัวเองได้บ้างไหม
อืม นั่นสินะคะ ก็น่าจะเป็นคำถามปลายเปิดที่น่าเก็บไปคิดต่อกันได้นะคะ